เรื่องไซปอหยี บทที่ 32 ฝ่ายลิบใบเหลงกับลักกองงัง มิรู้กลอุบายมารยาของหญิงสาวนั้น จึงพอชกต่อยกันได้สักพักหนึ่ง ยังมิทันจะแพ้ชนะ ทั้งสองคนเห็นหญิงสาวนั้นหายไป ก็ต่างหยุดชะงักมองหาด้วยความประหลาดใจ ต่อสักครู่ลิบใบเหลงจึงพูดขึ้นว่า ชรอยนางไม่นึกรักเราทั้งสองคน จึงลอบโดดหน้าต่างเหลาตกลงไปคอหักตายเสียแล้วดอกกระมัง ลักกองง่างเห็นจริงด้วยจึงต่างโผล่หน้าช่วยกันมองหาคนละด้านจนรอบ ก็ไม่เห็นศพหญิงสาวซึ่งตนเข้าใจว่ากระโดดลงไปตาย ลักกองง่างจึงพูดกับลิบใบเหลงว่า เราจงรีบลงจากเหลาไปติดตามดูให้รู้แน่เถิดว่า นางจะหายไปข้างไหน ทันใดนั้นลิบใบเหลงมองหาทางลงไม่ได้ ก็ร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า เราจะพากันลงไปทางไหนใดเล่า เพราะทางที่เราขึ้นมานั้นได้ถูกปิดไว้แน่นหนาเสียแล้ว ลักกองง่างก้มลงมองดูเห็นสมจริงก็ตกใจ ร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังบ้างว่า ครั้งนี้เราเสียรู้อีนางรูปสวยนั่นเสียแล้ว ทีนี้จะทำกันประการใดสืบไปเล่าจึงจะลงไปได้ เพราะเหล่านี้สูงนัก แงนดูเบื้องล่างจนคอตั้งบ่า แม้เรากระโดดลงไปก็ต้องกระดูกหักแหลกเหลวถึงแก่ความตายเท่านั้น ลิบใบเหลงก็ว่า เพราะเองคนเดียวเป็นผู้ก่อเหตุขึ้นก่อน ซึ่งมีอย่างมีธรรมเนียมที่ไหน หมูจะเข้าถึงปากอยู่แล้วเองเสือกมาขัดคอ จะปล่อยให้ข้าได้กินเสียก่อน แล้วจึงแบ่งกันภายหลังก็จะสิ้นเรื่อง ลักกองงั่งกำลังเคืองก็ว่า เมื่อเองคิดเช่นนั้นไฉนจึงไม่กระซิบบอกให้ข้ารู้เสียแต่แรกเล่าข้าจะได้ไม่ขัดคอเอง ลิบใบเหลงว่าเรื่องของเรามันเสียรู้เขาไปแล้วก็ช่างมัน เองอย่ามาโต้เถียงให้เสียเวลาอยู่เลย จงช่วยกันคิดอ่านหาทางลงกันให้ได้ก่อนเถิด ว่าแล้วต่างคนต่างช่วยกันตรวจหาทางลงอีก แต่ก็หามีไม่ และบนเหลามีเตียงใหญ่ตั้งอยู่เตียงหนึ่ง ลักกองงั่งจึงเพ่นขึ้นไปนอนแล้วถอนใจใหญ่พลางบ่นว่า ถ้าไม่มีใครมาช่วยเราในวันสองวันนี้ เห็นจะต้องอดตายอยู่บนเหลานี้เป็นแน่ ส่วนลิบใบเหลงนั้นมีเอาใจใส่ในถ้อยคำของเพื่อน จึงพยายามเดินวนเวียนจะหาทางลงอีกให้จงได้ แต่เมื่อไม่เห็นมีทางแน่แล้วก็ให้รู้สึกอ่อนใจ จึงเพ่นขึ้นไปนอนเคียงข้างอยู่กับลักกองง้างบนเตียงใหญ่นั้นบ้าง และบ่นแช่งด่าหญิงสาวนั้นด้วยประการต่างๆ นางไซปอหยีตั้งแต่ออกคำสั่งให้ลิบใบเหลงกับลักกองง้าง ไปตรวจดูเหตุการณ์ตามวัดแล้ว นางก็นั่งคอยอยู่ตั้งแต่เวลาเช้าจนกระทั่งถึงเวลาค่ำ ก็ไม่ได้เห็นคนทั้งสองกลับมาก็นึกสงสัย คิดว่าลิบใบเหลงกับลักก่อง้างคงจะเที่ยวถลายไปเสพสุราอาหารกันอย่างเพลิดเพลินอยู่ที่ไหนเสียเป็นแน่ จึงสั่งซือเหลียงให้ไปจัดเจ้าพนักงานแยกย้ายออกติดตาม พวกเจ้าพนักงานได้เที่ยวค้นหาตามโรงเตี๊ยมทั่วทุกแห่งจนอ่อนใจก็ไม่ได้พบปะ จึงต่างพากันรีบกลับ แล้วนำเอาความมาแจ้งกับนางไซปอหยี นางไซปอหยีได้ฟังก็สะดุ้งใจจึงคิดไปใหม่ว่า ชรอยลิบใบเหลงกับลักก่องังคงจะถูกปีศาจจับเอาตัวไปขังไว้ในที่แห่งหนึ่งแห่งใดเสียแล้วดอกกระมัง คิดแล้วจึงรีบแต่งตัวสวมเครื่องยศถือกระบี่อาชญาสิทธิ์ ขึ้นม้านำกองทหารเดินเป็นกระบวนออกจากหน้าที่ว่าการเมืองออกไปเที่ยวสืบถามลงจีนตามวัดต่างๆทั่วทุกแห่งในคืนวันนั้นก็ได้ความแต่เพียงว่าลิบใบเหลงกับลักกองงั่งได้ไปเที่ยวสืบถามเรื่องราวต่างๆตามวัดเหล่านั้นเมื่อตอนกลางวันจริง แต่จะเดินทางต่อไปแห่งใดอีกไม่ทราบ นางไซปอหยีได้แจ้งดังนั้นก็นึกวิตกจึงนำกองทหารเดินทางต่อไปอีก จนกระทั่งถึงวัดอิ่มเล่งยี่ เห็นประตูวัดปิดอยู่จึงให้ทหารตะโกนร้องเรียกหาคน ไม่เห็นมีใครเปิดประตูออกมารับ นางไซปอหยีนึกขัดใจจึงร้องสั่งให้ทหารปีนกำแพงเข้าไป เปิดประตูรับตนเข้าไปแล้วเห็นภายในวัดนั้นเงียบเชียบไม่มีผู้คนเลยสักคนเดียว ก็ยิ่งนึกสงสัยขึ้นอีกเป็นอันมาก ครั้นมองเห็นเหลาใหญ่สูงตระหง่านตั้งอยู่กลางลานวัดก็ใครจะขึ้นไปตรวจดูให้รู้แน่ว่า บนนั้นจะมีอะไรเป็นพิรุธที่จะสืบหาตัวผู้ทุจริตได้บ้าง แต่เห็นประตูเหลาปิดอยู่แน่นหนาเหมือนเมื่อแรกที่ลิบใบเหลงกับลักกองั่งไปพบเห็น นางไซปอหยีจึงสั่งให้ทหารช่วยกันพังประตูแต่ประตูนั้นก็หาพังลงไม่ นางไซปอหยีจึงเพ่นลงจากม้าช่วยได้ท่อนเหล็กใหญ่ซึ่งลิบใบเหลงกับลักกองั่งใช้การแล้ววางทิ้งอยู่ข้างเหลานั้นเข้ากระทุ้งบานประตู สักชั่วครู่บานประตูนั้นก็พังทลายลงนางไซปอหยีจึงให้ทหารถือโคมไฟนำหน้าพาขึ้นบันไดไปบนเหลา ถอดลิ่มเปิดฝาเหล็กขึ้นไปข้างบน เห็นคนสองคนกำลังนอนหลับกรนอยู่เสียงดังครอกครอก ครั้นเอาไฟเข้าไปส่องดูใกล้ๆจึงรู้แน่ว่าลิบใบเหลงกับลักกองั่ง และทันใดนั้นลักกองั่งได้ละเมอออกมาว่า อีวายร้ายมึงทำแก่กูครั้งนี้กูมีความเจ็บแค้นยิ่งนัก ลิบใบเหลงก็ละเมอบ้างว่า ถ้ากูตามไปพบปะเมื่อใดจะต้องจับแล่เนื้อเสียให้เป็นชิ้นๆจึงจะสมกับความแค้น พอนางไซปอหยีได้ยินเช่นนั้นก็นึกรู้ได้ดีว่า ลิบใบเหลงกับลักกองั่งคงเสียทีใครมาแล้วเป็นแน่ จึงให้ทหารเขย่าตัวปลุกให้ตื่นขึ้นเพื่อหวังจะไต่ถาม ครั้นทั้งสองคนตกใจตื่นแต่ยังไม่ทันได้ลืมตาขึ้นดูประกอบด้วยกำลังมีความโกรธแค้นจึงต่างตวาดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าอีปีศาจรูปสวยมึงจะมาล่อลวงกูอีกหรือ นางไซปอหยีหัวเราะด้วยความชอบใจแล้วว่า ตายเจียงกุลทั้งสองเรามาช่วยเจ้าแล้ว จงตื่นขึ้นเล่าเรื่องราวให้เราฟังเร็วๆเถิด จะได้คิดอ่านกันสืบไป ลิบบายเล้งกับลักกองงั่งจำเสียงนางไซปอหยีได้ ก็ลืมตารีบผลุดลุกขึ้นลงจากเตียง พลางคุกเข่าคำนับแล้วถามว่า เนี้ยมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ นางไซปอหยีว่าเราใช้เจ้าทั้งสองให้มาตรวจดูเหตุการณ์เหตุไฉนจึงพากันมานอนหลับอยู่เสียดังนี้เล่า ลิบใบเหลงกับลักกองงั่งต่างเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดแล้วจึงว่าการที่ข้าพเจ้าเสียรู้นางผู้หญิงรูปสวยนั้นนับว่ามีความผิดเป็นอันมากจึงขอเนี้ยได้กรุณายกโทษให้แก่ข้าพเจ้าสักครั้งหนึ่งเถิด นางไซปอหยีก็ว่าเรื่องซึ่งเกิดขึ้นเช่นนั้นก็เพราะเจ้าสองคนมัวพะวงหลงรักอีนางปีศาจจึงเสียทีมัน และครั้งนี้เราเห็นว่าเป็นครั้งแรกพอจะยกโทษให้ได้ แต่ถ้าต่อไปทีหน้าทีหลังขืนเห็นแก่หญิงรูปสวยเช่นนี้อีกเราจะไม่ยอมยกโทษให้แก่เจ้าทั้งสองเป็นอันขาด ลิบใบเล้งกับลักกองังได้ฟังนางไซปอหยียกโทษให้ก็มีความดีใจ รีบคำนับลงอีก3 ครั้งแล้วว่า ถ้าไม่ได้เนี้ยมาช่วย ข้าพเจ้าสองคนคงจะถูกขังอดตายอยู่บนเหล่านี้เป็นแน่ นางไซปอหยีได้ฟังก็มิได้โต้ตอบอย่างไรนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งเห็นว่า ในวัดนี้คงมีปีศาจร้ายมาสำนักอาศัยทำการทุจริตกับพวกหลวงจีน มิฉะนั้นไหนเลยพวกหลวงจีนจะพากันหนีหายไปหมดเช่นนี้ เราจำจะต้องคิดอ่านกำจัดเสียให้จงได้ นางไซปอยีคิดแล้วจึงชวนลิบใบเล้งกับลากองั่งลงมาจากเหลาเที่ยวตรวจดูในบริเวณวัดนั้นจนทั่วทุกแห่งก็เห็นปิดประตูหน้าต่างเงียบหมด ยิ่งนึกสงสัยหนักขึ้น ครั้นเดินไปทางหลังโบสถ์ได้ยินเสียงคนพูดแว่วๆกันอยู่ภายในว่า พวกเราถ้าจะหาสุราอาหารมากินกันไม่สะดวกมันเช่นที่เคยมาทุกวันเสียแล้ว และเมื่อคืนนี้เสียเจี๊ยพาพวกเราไป เผอิญมีอีปีศาจหน้าดำตนหนึ่งมาคอยดักจับพวกเราเกือบเสียทีมัน และวันนี้เสียเจี๊ยมีกล้าพาพวกเราออกไปข้างไหน บอกว่ายอมอดเสียวันหนึ่งสองวันก่อนเถิด ด้วยเกรงอีปีศาจหน้าดำมันจะมาคอยดักจับเหมือนเมื่อคืนนี้อีกพอคนพูดนั้นพูดขัดคำลงก็ได้ยินอีกคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ถ้าเสียเจี๊ยไม่คิดอ่านหาสุราอาหารมาเลี้ยงดูพวกเราปล่อยให้อดอยากอยู่เช่นนี้แล้วพวกเราจะเอาแรงที่ไหนไปหลับนอนกับเสียเจี๊ยได้เล่า นางไซปอหยีได้ยินเช่นนั้นแล้วก็สั่งให้ทหารล้อมโบสถ์นั้นไว้โดยรอบ และแบ่งทหาร10 คนมอบให้ลักกอง่างกับลิบใบเหลง คุมไปหาเลือดสุนัขมาเตรียมไว้ให้มากโดยเร็ว และกำชับให้มาทันก่อนรุ่งสว่างจงได้ การที่นางไซปอหยีได้ยินเสียงคนพูดกันถึงเรื่องเสียเจี๊ยะ ที่แท้ก็คือนางยี่หนึ่งเกยปีศาจไก่ป่า ซึ่งแยกทางกันกับนางม่อฮูเจียปีศาจชมด และนางเซียวเซียนจัวปีศาจงู ออกเที่ยวติดตามหาเตียวบูจงไทจือคนละทาง และตั้งแต่นางยี่หนึ่งเกยได้ร่วมรักกับไทจือแล้วก็เลยลืมคุณความดีซึ่งตนได้รักษาศีลภาวนาช้านานนั้นเสียสิ้น ครั้นเที่ยวติดตามหาไทจือไม่พบปะก็คิดใคร่แต่จะแสวงหาในทางโลกีให้เป็นที่เพลิดเพลินใจ จึงพอนางยี่หนึ่งเกยมาเห็นหลวงจีนในวัดอิมเล่งยี่มีหนุ่มๆรูปร่างสวยงามอยู่หลายคน ก็ยึดเอาวัดอิ่มเล่งยี่นั้นเป็นที่พำนักอาศัย แล้วยั่วยวนหลวงจีนหนุ่มๆในวัดนั้นให้ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นไปหลับนอนบนเหลาทุกๆวัน ส่วนหลวงจีนแก่ๆในวัดนั้นรู้เรื่องก็มีความรังเกียจและกลัวเกรงนางยี่หนึ่งเกย จึงพากันหลบหนีไปอยู่ที่อื่นเสียหมดสิ้นและมิกล้านำเอาเรื่องราวที่ได้รู้เห็นนั้นไปบอกเล่าให้ผู้ใดฟัง ต่อมาหลวงจีนหนุ่มๆในวัดเกรงความชั่วของตัวจะอื้อฉาว จึงปิดประตูวัดและสถานที่ต่างๆภายในบริเวณวัดเสียทุกแห่งเพื่อมิให้คนอื่นเข้าไปได้ นางยี่หนึ่งเกยได้หลวงจีนหนุ่มๆในวัดนั้นหลับนอนด้วยแล้วยังไม่พอใจจึงไปเที่ยวชักชวนหลวงจีนหนุ่มๆจากวัดอื่นมาร่วมด้วยอีก หนักเข้าหลวงจีนหนุ่มๆในวัดอิ่มเล่งยี่นั้นไม่มีอาหารจะกิน นางยี่หนึ่งเกยก็รับเป็นธุระจัดหาให้ แต่ต้องให้พวกหลวงจีนหนุ่มๆเหล่านั้นไปช่วยด้วยถึงจะได้ พวกหลวงจีนหนุ่มๆก็พร้อมใจกันรับคำ เวลากลางวันนางยี่หนึ่งเกยออกเที่ยวสืบดูก่อนว่า แห่งใดจะมีสุราอาหารมากมายบ้างพอตกถึงเวลากลางคืนนางยี่หนึ่งเกยก็จัดแจงแต่งตัวเป็นเองยง คุมพวกหลวงจีนหนุ่มๆเหล่านั้นออกจากวัดไปสำแดงฤทธิเดชขโมยสุราอาหารตามโรงเตี๊ยมและบ้านผู้มีอันจะกินเป็นเนืองนิด จนกระทั่งนางไซปอหยีไปคอยดักจับเกือบเสียที และขณะที่ลิบใบเล้งกับลักก่องังไปพบนางยี่หนึ่งเกยบนเหล่านั้นเป็นเวลาที่นางกำลังรอคอยพวกหลวงจีนหนุ่มๆให้ผลัดเปลี่ยนขึ้นไปหลับนอนกัน นางยี่หนึ่งเกยเห็นลิบใบเล้งกับลักก่อง้างขึ้นไปก็นึกโกรธเคืองอยู่ในใจ จึงแซงแต่งกลมารยาล่อลวงให้สองคนต่อสู้กันแล้วปิดประตูขังไว้เพื่อจะให้อดอาหารตาย ส่วนนางยี่หนึ่งเกยได้หลบหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในโบสถ์รวมอยู่กับพวกหลวงจีน แล้วจัดห้องพิเศษอีกห้องหนึ่งชวนพวกหลวงจีนหนุ่มๆเหล่านั้น ผลัดกันเข้ามาหลับนอนกันอย่างสุขสบาย โดยหารู้สึกไม่ว่านางไซปอหยีแอบมาได้ยินและรู้ถึงความชั่วร้ายของตัวจนหมดสิ้นแล้ว ฝ่ายนางไซปอหยีได้รอคอยลิบใบเหลงกับลักกองั่งอยู่จนถึงเวลาใกล้จะรุ่งสว่าง ก็เห็นคนทั้งสองคุมทหารนำถังเลือดสุนัขมาเป็นอันมาก และขณะนั้นสังซือเหลียงคุมทหารกองหนึ่งตามมาด้วย นางไซปอหยีก็มีความยินดี จึงกะแบ่งเลือดสุนัขให้พอแก่การทุกหน้าที่ แล้วสั่งให้ลักกองั่งกับลิบใบเหลงไปยืนคุมอยู่ทางประตูหลังโบสถ์อย่าปล่อยให้ปีศาจหนีออกทางนั้นไปได้เป็นอันขาด ส่วนนางไซปอหยีเดินนำซังซือเหลียงตรงเข้าไปเอามือเคาะประตูหน้าโบสถ์พลางส่งเสียงร้องเรียกให้คนเปิดรับแต่เคาะเรียกอยู่ช้านาน เมื่อไม่เห็นมีคนมาเปิดรับแน่นางไซปอหยีก็โกรธเคือง จึงหันมาฉวยท่อนเหล็กใหญ่ กระทุ้งบานประตูเหล่านั้นก็พังทลายลง ขณะนั้นพอดีเป็นเวลารุ่งสว่างนางยี่หนึ่งเกยรู้ตัวอยู่แล้วว่า มีศัตรูตามมาจะจับตัว ครั้นเห็นบานประตูโบสถ์พังทลายลงมานางยี่หนึ่งเกยก็รีบอ่านมนต์พลันบันดาลเป็นเมฆหมอกมืดคลุ้มไปทั่วภายในโบสถ์ สังซือเหลียงก็สั่งให้ทหารเอาเลือดสุนัขสาดเข้าไปก็พลันหาย นางไซปอหยีเห็นตัวนางยี่หนึ่งเกยถนัดก็จำได้ว่าเป็นเองยง คนที่คุมหลวงจีนเข้าไปขโมยสุราอาหารในโรงเตี๊ยมเมื่อคืนนี้ ก็มีความโกรธเคืองเป็นยิ่งนักจึงเงื้อกระบี่เพ่นเข้าฟัน แต่นางยี่หนึ่งเกยยกกระบี่ขึ้นรับและปิดปัดไว้ได้ทัน จึงต่างฝ่ายต่อสู้กันเป็นสามารถ ส่วนซังซือเหลียงก็ขับทหารตรูเข้าไล่จับพวกหลวงจีนทุศีลในโบสถ์นั้น ต่างแตกตื่นวิ่งวุ่นกันเป็นอลหม่าน บางก็เปิดประตูโบสถ์จะออกหนีแต่ถูกลิบใบเหลงกับลักกองงั่งตะครุบตัวได้ ส่งตัวให้ทหารมัดไว้ทุกคน ส่วนหลวงจีนที่อยู่ข้างในหลบหนีไม่พ้นก็ถูกทหารของซังซือเหลียงจับมัดไว้ได้หมดสิ้น ฝ่ายนางยี่หนึ่งเกยต่อสู้อยู่กับนางไซปอหยีได้50เพลงก็รู้สึกอ่อนกำลังลง จึงสู้พลางคิดพลางมองหาทางจะออกหนี พอเห็นประตูหลังโบสถ์เปิดอยู่คะเนได้ท่วงทีก็รีบปัดกระบี่ของนางไซปอหยีและผละออกห่างจะวิ่งออกทางหลังประตูโบสถ์แต่พอเห็นลักกองั่งกับลิบใบเหลงยืนสกัดดักอยู่ ก็ยืนอ่านมนต์ให้บังเกิดเมฆหมอกมืดคลุ้มขึ้นอีก ลักกองั่งกับลิบใบเหลงก็สั่งให้ทหารเอาเลือดสุนัขสาดเข้าไป ทันใดก็บังเกิดเป็นแสงสว่างดังเก่า ลักกองั่งกับลิบใบเหลงเห็นหน้านางยี่หนึ่งเกยก็บังเกิดความโกรธแค้น ต่างร้องตวาดด้วยเสียงอันดังว่าอีปีศาจมึงแต่งอุบายหลอกลวงกูอย่างสำคัญนัก วันนี้ชีวิตของมึงคงไม่พ้นมือกูเป็นแน่แล้ว ฉะนั้นมึงจงก้มคอมารับคมอาวุธของกูเสียแต่โดยดีเถิด นางยี่หนึ่งเกยก็ว่าไอสัตว์ไม่มียางอาย มึงทั้งสองเสียรู้กูแล้วยังเสือกหน้ามาต่อว่าอีกด้วยเหตุอันใด ลักกองงั่งกับลิบบายเหลงรู้สึกทั้งแค้นทั้งอาย ใครจะเพ่นเข้าทำร้ายนางยี่หนึ่งเกยแต่ในเวลานั้นเสียให้จงได้ แต่จนใจด้วยจะผิดคำสั่งของนางไซปอหยีจึงได้แต่ร้องด่าท้าทายให้นางยี่หนึ่งเกยมาต่อสู้กันที่ประตู ขณะนั้นนางยี่หนึ่งเกยเห็นนางไซปอหยีกำลังเงื้อกระบี่เพ่นเข้าจะฟันอีก ครั้นจะหนีออกทางประตูหลังโบสถ์ก็ไม่สะดวกด้วยลักกองั่งกับลิบบายเหลงกำลังยืนขวางอยู่ จึงรีบอ่านมนต์ให้บังเกิดเมฆหมอกมืดคลุ้มขึ้นอีก ลักกองั่งกับลิบบายเหลงก็ให้ทหารเอาเลือดสุนัขสาดป้องกันไว้ไม่หยุดยั้ง นางยี่หนึ่งเกยเห็นการจวนตัวก็จำต้องกลับร่างเป็นไก่ป่าบินข้ามศีรษะนางไซปอหยี แล้วย้อนหนีออกไปทางประตูหน้าโบสถ์หายตัวไปโดยเร็ว นางไซปอหยีเห็นเช่นนั้นก็มีความเสียดายเป็นยิ่งนักจึงเที่ยวตรวจดูในบริเวณโบสถ์นั้นจนทั่วแล้ว ก็เห็นแต่ไหสุราเปล่ากับเศษอาหารต่างๆกองทิ้งอยู่มากมาย จนบังเกิดกลิ่นเหม็นตลบไปแทบทั่วทั้งโบสถ์ นางไซปอหยีรู้สึกโกรธขึ้นมาอีกจึงสั่งให้เอาตัวพวกหลวงจีนทุศีลเหล่านั้นมากวาดล้างทำความสะอาดภายในโบสถ์เสียให้เรียบร้อยก่อน และขณะนั้นข่าวได้ลือกระฉ่อนไปทั่วบ้านทั่วเมืองว่า นางไซปอหยีได้ปราบปรามปีศาจที่มารบกวนให้เดือดร้อนนั้นพ่ายแพ้หนีไปแล้ว จึงมีราษฎรชาวบ้านชาวเมืองต่างพากันเบียดเบียนยัดเยียดมาดูอยู่แน่นเต็มลานวัด และข้างนอกบริเวณรอบวัดล้นหลามด้วยผู้คนมาดูอยู่เป็นอันมาก นางไซปอหยีจึงร้องประกาศ ชี้แจงให้ราษฎรเหล่านั้นฟังว่าปีศาจที่มารบกวนพวกท่านทั้งหลายอยู่เสมอนั้นสัญชาติเดิมมันเป็นไก่ป่าเมื่อมันจำศีลภาวนาอยู่ช้านาน ก็กลับกลายร่างเป็นมนุษย์ขึ้นได้ และบัดนี้เราปราบปรามมันพ่ายแพ้ไปแล้ว และจับพวกหลวงจีนทุศีล ที่คบคิดกระทำความชั่วกับอีนางปีศาจนั้นได้หมดสิ้น จึงนับวันแต่ท่านทั้งหลายจะมีความสุข และตั้งหน้าทำมาหาเลี้ยงชีพไปตามปกติดุจเดิมนั้นเถิด ราษฎรชาวบ้านชาวเมืองได้ฟังดังนั้นพากันมีความปลาบปลื้มปิติ ต่างออกปากสรรเสริญนางไซปอหยีและปรบมือโห่ร้องกันเสียงระเบงเสียงแซ่ ครั้นพวกหลวงจีนทุศีลทำความสะอาดภายในโบสถ์เรียบร้อยแล้ว นางไซปอหยีก็ให้สึกเสีย และให้ทหารคุมตัวมาชำระอย่างที่ว่าการเมือง ซักถามพวกหลวงจีนเหล่านั้นก็ให้การเป็นสัตย์สิ้นทุกคน นางไซปอหยีจึงให้ลงอาญาเคี่ยนเสียคนละ50 ทีแล้วส่งตัวไปจำคุกไว้ ครั้นนางไซปอหยีปราบปรามปีศาจ และพวกทุจริตภายในเมืองโฮหนำ จนเห็นว่าการเป็นที่เรียบร้อยสงบราบคาบดีแล้วจึงพร้อมด้วยลักกองงั่งกับลิบบายเหลง ลาซางซือเหลงเจ้าเมืองออกเดินทางต่อไป ซางซื่อเหลงกับขุนนางข้าราชการและราษฎรชาวเมืองก็พากันไปส่งเป็นอันมาก ฝ่ายนางยี่หนึ่งเกยปีศาจไก่ป่าเมื่อพ่ายแพ้กับนางไซปอหยีถึงต้องหลบหนีไปแล้วนางยี่หนึ่งเกยก็มีความโกรธแค้นยิ่งนัก คิดพยาบาทที่จะทำการแก้แค้นนางไซปอหยีให้จงได้ จึงพอบินไปพ้นเขตแดนเมืองโฮ่หนำก็กลับกลายร่างเป็นมนุษย์ออกเดินทางต่อไป ครั้นถึงสำนักที่อยู่ของตัวก็พบนางม่อฮูเจียกับนางเซียวเซียนจัวมารอคอยอยู่ก่อน จึงต่างเล่าเรื่องที่ไปตามหาไทจือยังไม่พบปะ และได้ถูกนางไซปอหยีทำร้ายเอาสู่กันฟังจนจบแล้ว ก็ต่างสำแดงกิริยาโกรธแค้นและแช่งนางไซปอหยีด้วยถ้อยคำหยาบช้าต่างๆครั้นแล้วนางม่อฮูเจียกับนางเซียวเซียนจัวออกความคิดอย่างหนึ่ง ที่จะแก้แค้นนางไซปอหยีให้นางยี่หนึ่งเกยฟัง นางยี่หนึ่งเกยเห็นชอบด้วยจึงจัดโต๊ะสุราอาหารออกมาเลี้ยงดูกันเป็นที่อิ่มหนำสำราญแล้ว พอวันรุ่งขึ้นก็พากันออกจากสำนักรีบเดินทางไป กล่าวถึงทางเมืองหลวงตั้งแต่นางเล่ากุยหุยคิดกำจัดไทจือกับนางไซปอหยีให้ออกไปพ้นจากเมืองหลวงแล้ว นางเล่ากุยหุยก็คอยฟังข่าวอยู่เสมอ ครั้นต่อมาครรภ์ของนางเล่ากุยหุยยิ่งแก่ขึ้นทุกคืนวัน พอครบกำหนดก็เริ่มเจ็บครรภ์ พวกนางกำนันจึงนำความไปกราบทูลพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ให้ทรงทราบ แล้วพระองค์ก็รีบเสด็จมายังตำหนักของนางเล่ากุยหุย พอถึงเวลาใกล้จะสองยาม นางเล่ากุยหุยก็คลอดบุตรออกมาเป็นชาย พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ทรงฟังก็ดีพระทัยยิ่งนัก และขณะนั้นนางเล่ากุยหุยยังรู้สึกเจ็บครรภ์อยู่อีก จนกระทั่งจวนจะถึงเวลาใกล้รุ่งสว่างก็บังเกิดเสียงฟ้าร้องสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งเมือง พอมีฝนตกโปรยมาเป็นละอองนางเล่ากุยหุยก็คลอดออกมาอีกคนหนึ่งเป็นหญิง พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ได้ทรงทราบว่า นางเล่ากุยหุยคลอดราชบุตรและธิดาออกมาในคราวเดียวถึงสองคนก็ยิ่งรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอันมาก และนางเล่ากุยหุยก็ยิ่งมีความดีใจยิ่งเสียกว่าพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้เป็นไหนๆเพราะคิดเสียว่า ซึ่งตัวคลอดบุตรออกมาเป็นชายก่อนนั้นนานไปข้างหน้าบุตรของตนจะได้รับตำแหน่งเป็นไทจือเป็นแน่ และพอรุ่งสว่างพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้จึงรับสั่งให้ขันทีไปตามบุญจงหวยมาเฝ้าถึงข้างใน ตรัสเล่าเรื่องนางเล่ากุยหุย ประสูติราชธิดาเป็นฝาแฝดให้ฟังตลอดแล้วก็ตรัสถามถึงนิมิตมหัศจรรย์ในขณะเมื่อธิดาประสูตินั้นได้บังเกิดฟ้าร้องสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วทั้งแผ่นดิน และมีฝนตกโปรยเป็นละอองลงมาจะเป็นสุภมงคลประการใดบ้าง บุญจงหวยได้ฟังก็กราบทูลว่าถ้าจะให้ตรวจดูให้ถี่ถ้วนแล้วพระองค์ต้องทรงอนุญาตให้ข้าพเจ้าเข้าไปพิจารณาลักษณะของราชบุตรธิดานั้นเสียก่อน พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ก็ทรงเห็นชอบด้วยจึงเสด็จนำบุญจงหวยเข้าไปถึงห้องข้างใน บุญจงหวยพิจารณาดูทารกทั้งสองนั้นอย่างถี่ถ้วนแล้วก็กราบทูลว่า นิมิตมหัศจรรย์ซึ่งบังเกิดขึ้นในขณะเมื่อธิดาของพระองค์จะประสูติออกมานั้น นับว่าเป็นสุภนิมิตมงคลอันประเสริฐยิ่งนัก ซึ่งนานไปเบื้องหน้าธิดาของพระองค์จะได้เป็นใหญ่ และจะเป็นคู่บารมีกับกษัตริย์องค์หนึ่งปราบปรามยุคเข็นให้อาณาประชาราษฎรอยู่เย็นเป็นสุขสืบไป ส่วนราชบุตรนั้นข้าพเจ้ามิอาจจะถวายคำพยากรณ์ได้จึงขอพระองค์จงทรงพิจารณาดูเองเถิด พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ตรัสว่า ลูกของเราทั้งสองคนนี้ก็มีลักษณะคล้ายคลึงกันกับเรา แต่ทว่าซึ่งท่านจะให้เราพิจารณาถึงการข้างหน้าเอาเองนั้น เราหามีความสามารถที่จะรู้ได้ไหม ฉะนั้นจึงขอท่านอย่ามีความเกรงใจเราเลย ลูกชายของเราจะดีชั่วอย่างไรท่านจงเร่งพยากรณ์มาให้เราฟังเถิด บุญจงหวยกลัวนางเล่ากุยหุยจะได้ยินจึงแซงทำอิดเอื้อนอยู่ พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ทอดพระเนตรเห็นดังนั้นจึงตรัสว่า ท่านอย่าเกรงใจเลยถึงจะอย่างไรเราก็ขอรับรอง มิให้มีเหตุเสียหายเกิดขึ้นแก่ท่านได้เป็นอันขาด บุญจงหวยได้ฟังพระเจ้าแผ่นดินรับสั่งอีกดังนั้นก็มิอาจขัด จึงถวายคำพยากรณ์ว่าลักษณะราชบุตรของพระองค์นั้นแสดงให้เห็นว่า ถ้าเจริญวัยขึ้นอีกสักหน่อยจะมีนิสัยเป็นคนหัวดื้อว่ายากไม่เอาใจใส่การเล่าเรียนประพฤติแต่เป็นพาลเกเร ย่อมจะเป็นที่ครหานินทาแก่คนทั้งปวงทั่วไป พระเจ้าสองหลี่จงฮ่องเต้ได้ทรงฟังก็ทรงพระสวนแล้วตรัสว่าถ้าเรารู้เช่นนั้นเราก็จะพยายามฝึกหัดแก้ไขเสียตั้งแต่ยังเป็นเด็กเพิ่งรู้ความแล้วโตขึ้นลูกของเราจะมีนิสัยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรได้ และเราจะมอบให้ท่านเป็นธุระฝึกหัดสั่งสอนลูกของเราดุจไทจือซึ่งถูกเนรเทศไปนั้น บุญจงหวยได้ฟังก็ถวายคำนับรับสั่ง พลางคิดแต่ในใจว่า เทพยดาฟ้าดินท่านกำหนดมาให้เป็นเช่นนั้นแล้วจะฝ่าฝืนให้เป็นอื่นไปกระไรได้ คิดแล้วก็มิกล้าเอาความนั้นขึ้นกราบทูลให้ทรงทราบ แต่ขณะนั้นบุญจงหวยเกรงว่านางเล่ากุยหุยจะโกรธเคืองจึงหันไปกล่าวแก่นางเล่ากุยหุยซึ่งกำลังนอนให้นางกำนันกำลังปฏิบัติพยาบาลอยู่นั้นว่า ซึ่งข้าพเจ้าถวายคำพยากรณ์ไว้เมื่อตะกี้นี้ถ้าจะถูกหรือผิดประการใดขอเนี่ยเนียจงกรุณาให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วย